สวัสดีครับพบกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับสำหรับวันนี้นะครับม่อนจะพามาชมต้นไม้นะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมนี่ต้นแรกเลยนะครับผมซึ่งม่อนเอาเข้ามานะครับผมต้นนี้จะเป็นต้นมัคควานรังสรรค์นะครับ สวยงามไหมครับเบบีนะครับผมสามใบด้วยนะครับผมตอนนี้ สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะครับผม แหม ดูนะครับดูนะครับ ก็นี่จะเป็นต้นเบบีนะครับผม ราคาก็จะไม่แพงนะครับตัวเลขสามหลักนะครับผม นี่นะครับสวยงามไหมดูนะครับดูลำต้นของเขานี่แข็งแรงมากๆเลยนะครับผม นี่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 ดูความสดครับดูความสดครับ แหมสีสวยมากๆเลยนะครับผม นี่นี่ส่วนดินนะครับก็ไม่ยากนะครับดินก็จะเป็นใบก้ามปูมั่งหรือไม่ก็จะเป็นดินธรรมดานะครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นต้นที่สองนะครับมาเรามาชมกันเลยนะครับนี่คือหนุมานอมพลับพลานะครับผมจะเป็นตระกูลของตับรามเกียรติ์นะครับซึ่งเป็นต้นที่ น่าสะสมมากๆนะครับสีสันของเขานี่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับซึ่งจะมีกระดูกเป็นสีชมพูนะครับและถ้าเขามีอายุมากๆนะครับสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปนี่ใบเขาจะใหญ่มากๆเท่าฝ่ามือหรือใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับราคาก็ราคาหลักร้อยนะฮะแต่ถ้าเป็นฟอร์มกอใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขสี่หลักก็ว่ากันไปนะครับสวยงามไหมครับผมดินปุ๋ยก็ธรรมดานะครับผมเราก็ปลูกนะครับแล้วก็เราก็มีกากมะพร้าวเสริมไปด้วยนะครับผมการดูแลก็ไม่ยากเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับที่น่าสะสมเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ไปหากันดูนะครับ มาครับเรามาต่อกันต้นที่สามเลยนะครับผมกับมิ่งมงคลนะครับแหม ชื่อนี่ไพเราะนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมถ้าต้นนี้นะฮะโตเต็มที่นะครับใบเขาจะออกกลัดเป็นสีชมพูบ้างนะครับสี สีขาวสีเขียวเขาจะแบบกลมกลืนกันมากเลยนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่น่าสะสมมากเลยนะครับผมแล้วชื่อยังเป็นมงคลอีกนะครับผมก้านก็จะเป็นสีดำนะฮะซึ่งถ้าประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนขึ้นไปนี่เขาจะสวยมากๆเลยนะครับกัดสีได้สวยจริงๆเลยครับแล้วก็น่าสะสมน่าเก็บ หาเลยนะครับผมรีบไปหากันเลยนะครับผมกับมิ่งมงคลนะครับราคาก็ตัวเลขสามหลักนะครับถ้าฟอร์มกอใหญ่ก็ตัวเลขสี่หลักเหมือนกันนะฮะน่าสะสมมากๆเลยสวยงามมากๆจริงๆเลยนะครับผม แหมใครที่ยังไม่มีนะฮะก็รีบไปหามาเก็บสะสมไว้เลยนะครับ มาต้นที่สี่นะครับผม เดี๋ยวม่อนจะพามาชมต้นเบบีครับ น่ารักน่ารักนะครับ กับเงินไหลมาด่างขาวนะครับผมนี่ตัวนี้ก็น่าสะสมอีกหนึ่งตัวนะฮะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะครับผมหลงเสน่ห์จริงๆเลยนะครับ กับเงินไหลมาด่างขาวนะครับผมนี่ฮ่าฮ่าถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็รีบไปหาซื้อกันเลยนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมนี่ความสวยสดงดงามของเขาดูทรงดูลวดลายของเขานี่เหมือนบอนกระดาษด่างมากๆเลยนะครับผมนี่ครับผม มาครับสุดท้ายนี้นะครับม่อนก็จะให้มาชมนะครับกับมิ่งมงคลแต่เป็นต้นเบบีเบบีนะครับผมสามใบนะฮะกำลังแทงหลอดมาเลยครับผมน่ารักไหมครับผมดูดูนะครับผมนี่แทงออกมาแล้วจะมีใบเพิ่มออกมาแล้วนะครับผมนี่คือมิ่งมงคลเบบีนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวม่อนจะมีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับผมมาให้ชมกันอยู่ตลอดตลอดนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้านะฮะเจอกันใหม่นะครับ